นะครับ โอเค ถัดมาครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำแต่ละส่วนกันนะครับ ผมไปกดคลิกนะครับที่ตัว Shape Tools นะครับ แล้วก็กดเลือกที่เป็น Ellipse ก็คือทำวงรีนะครับ ผมก็กางเลยครับพึบเดี๋ยวเราจะสร้างวงรี ก็คือสร้างวงกลมนั่นเองแหละนะครับ สร้างวงกลมขึ้นมา เดี๋ยวผมก็ขอซูมนิดนึงนะครับ จะได้เห็นภาพชัดเจนนะครับ โอเค ในนี้ผมก็สร้างขนาดไว้ประมาณนี้แล้วกันไว้นะครับ ไว้ข้างบนตรงนี้ อาจจะตามความเหมาะสมแล้วกันครับปึ๊บ อ่า ไซส์อาจจะขอเป็นสัก สี่สิบสี่ เนาะ โอเค ได้เท่ากัน โอเค ผมใส่พื้น background นะครับ เป็นสีขาวนะครับ ปึ๊บ โอเค พื้น background เป็นสีขาวนะครับ นี่ผมก็ซูม to fit ดูปกติ โอเค เราจะใช้ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะใช้เป็นปุ่มของจุดเนาะ เป็นสี่เหลี่ยม หก จุดนะครับ เพื่อจะเอาเปิดเมนูต่างๆ พวกนี้ครับ ก็เดี๋ยวจะมาใช้ตรงนี้นะครับในการทำ โอเค นะ ผมก็ zoom in เข้าไปหน่อยนะครับ อ่า โอเค ถัดมาครับ ให้เรากดคลิกนะครับ ที่ตัว main menu ให้เราไปเลือกที่ Plugin ครับ Plugin ปกติถ้าเราเพิ่งเริ่มใช้อะครับ เราจะต้องทำการติดตั้งตัว Plugin ก่อน ซึ่ง Plugin ที่ผมจะใช้คือ Plugin ชื่อว่า Material Design Icon นะครับ ก็คือจะมีตัวไอคอนต่างๆ ให้เราเลือกใช้มาแปะในตัวแอปพลิเคชันเรานะ ให้เราทำการกดคลิกครับที่ตัว Manage Plugins นะครับ แล้วก็จะขึ้นตรงนี้ขึ้นมาครับ ให้เรา search นะครับคำว่า Material นะครับ จะเจอตรงนี้ครับ เราใช้ที่เป็น Material Design Icon นะครับ ซึ่งผมได้ทำการดาวน์โหลดไปแล้วเนาะ พอเรากดคลิกนะครับ แล้วก็กด Run ปุ๊บ ก็จะเปิดตัวของ Material Design Icons เกิดขึ้นนะครับ ในที่นี้ครับ เดี๋ยวผมจะเลือกนะครับ ตัวที่เป็นไอคอนของแอปละกัน ก็พิมพ์คำว่าแอปได้เลยครับ โอเค ตรงนี้ครับผมพิมพ์คำว่าแอปเนาะ แล้วก็อันนี้เราใช้ขนาดเป็น ยี่สิบสี่คูณยี่สิบสี่ ละกัน โอเค ผมก็กดคลิกเลือกเลยครับ ปุ๊บ เห็นไหมครับ ก็จะปรากฏมาใส่ในวงกลมของเรา อันนี้เราใช้เป็นไซส์ขนาด ยี่สิบสี่คูณยี่สิบสี่ นะครับ ก็ใส่เรียบร้อยแล้ว โอเค เสร็จปุ๊บเราก็โอเค ตรงนี้ความจริงคือเราสามารถปรับขนาดได้นะครับว่าต้องการให้ขนาดใหญ่หรือเล็ก อันนี้ผมก็ปรับสัก สามสิบสี่คูณสามสิบสี่ละกัน ก็สามารถกดคลิกคลิกค้างแล้วก็ยืดได้เลยนะครับ หรือว่าเรากดคลิกแล้วก็จะมาปรับตรงความกว้างความสูงตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ โอเคพอผมปรับเสร็จใช่ไหมครับ ผมก็จะมาปรับสีและกันของไอคอนเนาะสีของไอคอนในที่นี้ ผมจะขอใช้เฉดเป็นสีนี้ละกันนะครับ โอเค ใช้เป็นเฉดสีนี้นะครับ โอเค เรียบร้อย ผมก็เลือกละ ใช้เป็นเฉดสีนี้นะ อ่า โอเค นะครับ อันนี้เราก็ได้ออกมาเป็นตัวของดีไซน์ไอคอนของเราแล้วครับ ถ้าเราอยากไปกดตรงนี้ใช่ไหมกดปุ๊บ ผมลองปิดตาตรง Layout Grid เราก็จะเห็นตัวตรงนี้ครับ ผมปรับ Zoom to Fit เห็นไหมครับ ก็จะมีตัว Area ตรงนี้ปรากฏขึ้นมานะครับ เราก็สามารถเห็น interface ได้แล้วนะครับว่าจะเป็นยังไง โอเคนะครับ ในที่นี้นะครับผมก็ใส่เปิดตาของ Layout Grid ก่อนนะในที่นี้ผมกดไปที่เฟรมใหญ่นะครับ แล้วก็เราลองไปกดตรงที่เป็น Layout Grid ก็ได้ครับ ลองปิดตาเห็นไหมครับ อันนี้ก็คือเป็นการดีไซน์ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ข้อมูลชุดนี้มาเรียบร้อย ในนี้ผมขอเปิดตา grid ต่อเนาะปึ๊บโอเค เราจะได้จัดวาง Layout เพิ่มเติมได้นะครับ โอเค ถัดมาครับในการทำเดี๋ยวเราจะ Copy นะครับ ตัววงกลมสีขาวที่เราสร้างไว้นะ ผม zoom in หน่อยเนาะโอเค Copy วงกลมตรงนี้ครับ แล้วก็ Ctrl C Ctrl V นะครับ แล้วก็ลากวงกลมนะครับ มาไว้ตรงนี้ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะทำเป็นรูปโปรไฟล์นะครับของเราในการใช้งานนะครับ โอเค ในนี้ครับให้เราไปกดคลิกนะครับที่ตัวของ Main Menu เนาะแล้วก็ไปที่ Plugin นะถัดมาในการใช้ครับเราใช้ Plugin ที่ชื่อว่า Unsplash นะครับเป็นตัวของ Plugin ที่มีรูปภาพให้เราสามารถเลือกใช้งานได้ ในนี้ครับถ้าเรายังไม่ทำการติดตั้งนะครับ ให้เราไปกดคลิกนะครับที่ Manage Plugins ก่อนนะครับ แล้วก็ search คำว่า Unsplash นะครับ โอเค ซึ่งจะขึ้นเป็นสัญลักษณ์นี้เนาะซึ่งในที่นี้ครับ ผมได้ทำการกด install ไปแล้วงั้นเราก็กดคลิกได้เลยนะครับ ก็กดคลิก run ได้เลยปุ๊บนะครับ ก็จะขึ้นนะครับเป็นตัวของ Plugin ของ Unsplash ขึ้นมา ในนี้ครับ เดี๋ยวผมจะพิมพ์คำว่า profile โอเค ก็เดี๋ยวเราจะเลือกรูปและการเป็นตัวอย่างละกันนะครับ ในการจะใช้นะครับ โอเค ในที่นี้ครับ เดี๋ยวผมก็เลือกรูปนะครับ เป็นตัวแทนโปรไฟล์ละกันเพราะว่าผมเอาอันนี้ละกันนะครับ ก็กดคลิกรูปเลยครับปุ๊บนะเห็นไหมครับ รูปก็จะมาปรากฏนะครับ อยู่ในตัวของวงกลมของเรา ผมทำเสร็จผมกดกากบาทปิดนะครับ โอเค ตอนนี้ครับเราเดี๋ยวเราจะมาทยอยค่อยๆแต่งนะ โอเค ทยอยค่อยๆแต่งนะครับ อ่า โอเค ตอนนี้เราได้ตัวโปรไฟล์แล้วครับ สิ่งถัดมานะครับที่เราจะทำก็คือ เดี๋ยวเราจะใส่นะครับ ตัวของ text ละกัน ให้เรากดคลิกนะครับที่ text ตรงนี้นะครับ คลิกหนึ่งครั้งปุ๊บ โอเค ผมก็ลาก text เลยครับ เดี๋ยวผมจะใส่ text ผมจะพิมพ์เป็นชื่อแอปนะ ในนี้ผมใช้เป็นคำว่า Shopping Mall App ละกันนะครับ Shopping Mall App ก็เพิ่มขนาดนิดนึงครับ ในนี้อาจจะซักเดี๋ยวดูขนาดความเหมาะสม เอาสัก สามสิบสองละกันนะ เดี๋ยวดูว่าเล็กหรือใหญ่นะครับ เราก็ลองซูมเอาดูความเหมาะสมนะครับของตัวฟอนต์ขนาดของฟอนต์ของเรา ในนี้ผมอาจจะปรับประมาณนี้ละกันนะ ความจริงก็จะมีให้เราใช้ใน regular ปกติใช่ไหมครับ ถ้าเป็นตัวของ semi bold หรือว่า bold ก็คือเป็นความหนา ในนี้ผมใช้เป็น regular แล้วกันนะครับ เป็นแบบปกติ โอเค เป็นแบบปกติเนาะ อ่า เรียบร้อยนะครับ อันนี้แล้วก็ปรับขนาดเรียบร้อยละ ใช้ประมาณเท่านี้ โอเค ถัดมาครับ เดี๋ยวเราก็เริ่มทำการใส่ detail ต่อนะครับ detail ในการใส่นะครับ ในที่นี้ผมก็จะทำการใส่เป็นปุ่ม Search ละกัน ให้เราเลือกตรงที่เป็น rectangle นะครับ โอเค ผมก็กวาดเลยครับปึ๊บ ขนาดก็ตามความเหมาะสมละกันเนาะปึ๊บ โอเค นะครับ เราก็ได้สี่เหลี่ยมตรงนี้มานะครับ ผมจะปรับเป็นพื้นสีขาวก็กดคลิกที่ Fill แล้วก็ใช้เป็นสีขาวนะครับ แล้วก็scroll ไปข้างบนครับ ตรงนี้ผมจะปรับให้มีความโค้งมนนะครับ ปรับให้มีความโค้งมนก็ตามความเหมาะสมนะครับ เดี๋ยวผมขอลองปรับสัก ยี่สิบ ดูก่อนนะครับ โอเค ก็กำลังดีนะฮะนี่ก็คือปรับเรียบร้อยนะครับ ผมกดที่เฟรมใหญ่ก่อน แล้วก็ปิดแล้วกิจแล้วกันครับ โอเค เราจะเห็นตัวกล่องตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถัดมาครับ ให้เราไปกดคลิกที่ ก่อนกดคลิกเนาะ เรากดเลือกตรงนี้ก่อน โอเค แล้วเราก็ไปกดคลิกนะครับที่ main menu เราเลือก Plugin ก็จะปรากฏ Plugin ที่เรา install ไว้สอง Plugin ใช่ไหมครับ ให้เราเลือก Plugin ที่ชื่อว่า Material Design Icons กดคลิกหนึ่งครั้งนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเลือก Plugin ที่เป็น Icon Search ละกัน โอเค ใช้อันนี้ก็กดคลิกเลยครับ ขนาด ยี่สิบสี่คูณยี่สิบสี่เนาะปึ๊บ โอเค ก็จะมาใส่อยู่ในตรงนี้นะครับ ในที่นี้ผมก็จัดวางตำแหน่งนะครับ ให้เหมาะสมนะครับ เป็นตัวของเมนู Search นะในนี้ผมจะปรับก็ได้เนาะเราลองปรับดูก่อนว่าถ้า สามสี่สามสี่ จะใหญ่หรือเล็กไปนะอาจจะใหญ่ไปใช้ ยี่สิบสี่ เท่าเดิมแล้วกันนะครับกำลังดี โอเคนะครับ อันนี้แล้วก็ใส่เรียบร้อย อันนี้ผมอาจจะขอปรับสีหน่อยนะครับ ขอใช้เป็นสีเทาแล้วกันนะใช้เป็นปรับเป็นสีเทานะครับ โอเค ให้ดูอ่อนๆมีมิติเนาะ โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นตัวของช่อง search ตรงนี้ครับ ความจริงเราก็สามารถ depth ปรับได้ตลอดเนาะ ว่าจะให้อยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือแล้วแต่ความเหมาะสมนะครับ ค่อยๆปรับ โอเค แล้วก็ตัวของ text เนาะ ผมก็ใส่ text text นี้ก็จะพิมพ์ว่า search นะครับ โอเค ปรับขนาดนิดนึงนะครับ น่าจะใหญ่เกินไป อาจจะใช้สักสิบหกแล้วกันนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีเป็นสีเทา โอเค อาจจะใช้เป็นตัวหนาหน่อยไหม semi ปึ๊บ หรือปกติก็โอเค ปกติก็ได้อยู่ อ่า โอเค อันนี้เราก็ปรับเรียบร้อยแล้วครับ ให้ให้มีมิติมากขึ้น ก็คือเป็นการ Search นะครับ อันนี้ก็ค่อยๆปรับดูครับ เอาตามความเหมาะสมได้เลย โอเค ผมลองกด Zoom to Fit ดูซิ อ่า โอเค เราก็ได้มานะครับ Shopping Mall App ใช่ไหมครับ แล้วก็มีช่อง Search โอเค ปรับให้เหมาะสมนี้เราจะแบบช่อง Search จะปรับให้ใหญ่กว่านี้ก็ได้เนาะ พอประมาณ อ่ะ นะ สังเกตว่าเวลาเราดีไซน์ครับ แล้วก็ต้องแบบค่อยๆปรับนะครับ แล้วก็ค่อยๆทำจนกว่าจะเหมาะสมนะครับ แล้วก็โอเคนะครับ อ่า เรียบร้อยนี่ผมก็ปรับ อันนี้ผมอาจจะขอเพิ่มสัก สิบแปดละกันนะครับ อันนี้คือค่อยๆแต่งดีไซน์เนาะ อันนี้ก็ให้ไปสัก ยี่สิบหก เวลาเราทำงานดีไซน์ครับ เราก็ต้องแบบค่อยๆดูเนาะ แล้วก็ค่อยๆทำการปรับให้เหมาะสมนะครับ โอเค